อ๋อครับมื้อนี้มาชม ปะเมื่อกี้นี่รถยางรั่วครับ ปะยาง คนเราก็หลายกันตัวนี้ กระต่ายเต็มเลย มีแต่สวยๆอย่างนั้นเลยนี่ครับ โรงงามซะนี่โอ้โหนะ เออ นะ อุ้ยตัวนี้ นิวซีแลนด์นี่ว่าฮอลแลนด์หลับผสมเปล่าเนี่ย โอ้ ย เบลอเลยเนี่ย เบลอเลยเนี่ย จอดรถเมื่อกี้นี่ว่าปะยางยางหัว มีเต็มเลย <laughs> แกก็เลี้ยงเหือนนี่มาครับนี่ครับผู้ชมครับ เฮ้ยอันนี้ผสมแล้วนี่ทางผสมอยู่นี่ โอ้ เมื่อกี้มา ครับ
จะแม่พัดพอพัด ไม่ได้ไปขายบ่มีเวลาขาย
บ่ เจ้าเห็นว่า เมื่อกี้รถยางหัวครับ
บ่มีเวลาออกตลาดนัด
ตลาดนัดก็ออกได้อยู่
เลี้ยง